จุงกะแดนแซ่บยุนะ วันนี้เรามาในตรีมกาแฟแต่เช้าเลย นี่ แก้วสวยซะด้วยสิ On the rocks นี่ ต้อนรับอะไร ต้อนรับเดือนมิถุนาใช่ไหม โอ้โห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 กินกาแฟแต่เช้านะครับ เพราะว่า กินแทนข้าวครับ โอ้นี่ ฝาใหม่ด้วย สวยเหมือนเดิมออกแบบดีไซน์สวยกว่าเดิมนะพี่น้องเอ๋ย มาซิมกันเลยนี่ดูสิฝาใหม่มันจะแซ่บไหม ใส่ยัง นี่เหรอ เสียบนี่เหรอ โอ้ แต่ว่าเปิดยากนะฝาใหม่เนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ นี่สวยสวย ว้าว รสชาติแปรงแข้วใหม่ๆ มันก็จะออก ว้าว ว้าว ไม่น่าเชื่อฝาใหม่ทำให้รสชาติมันอูมามิขึ้นกว่าเดิม นี่ลูกพายข้าวโพด ทำงานตอนเช้า สวัสดีครูทุกท่าน สัปดาห์แรกของการทำงาน ว้าว ปิดยาวเลย 4 วัน อร่อย โฉมใหม่ฝาใหม่อร่อยจริง โอ้ก่อนนี้เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนกแก้วแต่ทีนี้เรามาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ 71 เพราะอะไรรู้ไหม นี่ไง แก้ว ว้าว แก้วสามารถเอาไปใช้ได้อีก นี่ แก้ว อย่างดี เราสะสมแก้ว แต่ก่อนเราก็สะสมแก้วนกแก้ว พอเปลี่ยนแก้วเป็นพลาสติกธรรมดา เราก็ไม่ค่อย จะอนุรักษ์ เท่าไหร่ ว้าว แซ่บ
แล้ววันนี้เองน้องข้าวฟ่างนะฮะตัดสินใจเดินทางไปลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าที่ตำรวจ โดยน้องข้าวฟ่างก็คือผู้หญิงซึ่งเข้าใจว่าคาร่าเอารูป น้องมาใช้
บาย